เรียบร้อยครับรถเปล่าหน้าทิ่มไปแล้วยอดขุนทรัพย์ สังกัดทีมงานเสียบอม ต้องใช้ไมโครแล้วมาดันตูด นะครับกะว่าจะวนเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ถอยไปนู่นไปเอา ไปเอาดิน แต่ว่ายังไม่ผ่านจุดนี้เลยครับเป็นป่าอ้อยเดิมครับ ล้อหน้าลง ล้อหลังตะกุย ทั้งสองข้างเลย กันชนนี่ถึงดินเลยครับโอ้ ฝั่งโน้นนี่ยอดอัศวินวิ่งชิวเลย ตักดินใส่หกล้อก่อน เดี๋ยวค่อยไปดันตูดให้ผมเสียบอม นะรุ่นใหญ่ขอลุยด้วย เสียเดชา หกล้อคอกซิ่ง ปล่อยตัวออกไปครับ ควันดำจุกตูดนิดนึง มีหนืดครับมีหนืด ขาออกนี่มีดันตูดหรือเปล่าเนี่ย เปิดฤดูกาลช่วงแรกๆนี่ก็จะ แหมมันต้องโหดกันหน่อยละครับ ปล่อยตัว ลั่นออกไปครับ เดินไปดันตูดเสียบอม ยังครับยังไม่พ้น ยังติดอยู่
หลุดไปเรื่อยบ่ติ
ยังยังยังไม่พ้น ยังไม่พ้น หลุดออกมาได้ ถอยเข้ามารับดินตามช่องทางนี่ครับ สบาย แต่ขาออกไม่รู้ ปล่อยตัว ออกสบาย อ่ะพ้นแล้วครับทางวิ่งสะดวก เจอกันอีกทีมีเหตุการณ์ครับ